สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่น้าหลานฟาร์มนะคะที่เมืองขอนแก่นค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีนัดนะคะมานัดมาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณอร่อยอร่อยที่น้าหลานฟาร์มแล้วก็มาดื่มเครื่องดื่มเย็นนะคะโกโก้เย็นโกโก้ร้อนนะคะซึ่งเป็น signature ของน้าหลานฟาร์มที่นี่นะคะวันนี้ดิฉันมีนัดนะคะกับท่านท่านหนึ่งนะคะคือท่านผู้นี้ คร่ำวอดในวงการการศึกษานะคะมีลูกศิษย์ลูกหามากมายหลายรุ่นนะคะรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่ส่งถึงฝั่งนะคะและตอนนี้ท่านก็เกษียณอายุราชการแล้ว วันนี้นะคะจะได้คุยกับท่านว่าหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วนะคะท่านทำอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะวันนี้เราขอนำเสนอหัวข้อ เกษียณสำราญค่ะเดี๋ยวติดตามนะคะ
ต้อยแกต้องไม่บอกว่าคุณ
วันนี้นั่งชมวิวนะคะที่น้าหลานฟาร์มร้านกาแฟ
อยู่ที่ไหนขอนแก่นไหนขอนแก่นนะ
นะคะตรงนี้ ทีนี้มาเจออาจารย์ท่านนี้นะคะ
ด้านหลัง
สวัสดีค่ะอาจารย์วิรัตพิมพาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หรือพ่อต้อยนะคะ อาจารย์วิรัตพิมพานี่นะคะท่านอดีตเป็นข้าราชการครูนะคะที่ ตำแหน่งล่าสุดที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะนะคะ เดี๋ยวเรียนถามอาจารย์นะคะว่า อาจารย์เกษียณอายุราชการได้กี่ปีแล้วคะ
ได้2 ปีครับ
2 ปีเกษียณเมื่อปี
2562
2562 นะคะโอเค เดี๋ยว ย้อนหลังไปนิดนึงนะคะว่าอาจารย์วิรัตเนี่ย สำเร็จการศึกษาจากที่ไหนคะ จบ ปริญญาตรีนะคะวิชาเอก
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
จากมศวมหาสารคาม
มศวมหาสารคามประมาณปีอะไรคะ
ปี 2524-25 ถ้าจำไม่ผิด
ป ระมาณนี้ใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นก็ ไปลาศึกษาต่อปริญญาโทที่ มหาวิทยาลัยมหิดล สาขาภาษาศาสตร์ครับ
ภาษาศาสตร์นะคะ
หลังจากนั้นก็ ย้ายมาสอนที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน
ค่ะ
ประมาณปี 34-35 จำไม่ได้ครับแล้วก็อยู่จนเกษียณเลยครับ
อยู่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจนกระทั่งเกษียณอายุราชการ
ใช่ครับ
โชคโชนนะคะหลายปีประสบการณ์ในการสอนลูกศิษย์นี่ลูกศิษย์ลูกหาประมาณกี่รุ่นไปแล้วคะ
โอ้อยู่โรงเรียนนี้ประมาณ30 ปี
30 ปีนะคะ
เกือบ 30ปีครับ
โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนี่เป็นโรงเรียน
ประจำจังหวัดขอนแก่นโรงเรียนชายประจำจังหวัดขอนแก่น
ขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ขนาดใหญ่พิเศษเลยฮะ
ขนาดใหญ่พิเศษนะคะลูกศิษย์ลูกหาตอนนี้พอจะจำได้บ้างไหมคะว่า เขาจบแล้วเขาไปทำอะไรกันนะโอ้มีทุกองค์การทุกอาชีพใช่ไหมคะ
โอ้มีทุกวงการทุกการ ทุกอาชีพนักการเมืองคุณหมอเภสัช
โอ้เยอะมากเยอะมาก
ตำรวจมีทุกวงการครับดาราภาพยนตร์ดารานักร้องมีหมดฮะ
มีหมดใช่ไหมคะ
มีหมดทุกวงการครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ ในช่วงที่ทำงานนี่นะคะก็มีความสนุกสนานใช่ไหมคะกับเพื่อนร่วมงานกับการทำงาน
แน่นอนที่สุดครับ แน่นอนที่สุดครับมีความสุขกับการ สอนนักเรียนกับ เพื่อนร่วมงานที่โรงเรียน
ค่ะและทีนี้พอเกษียณอายุราชการมานะคะปกติคนที่เกษียณอายุราชการมาแล้วเนี่ยมาอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย จะรู้สึกเหงาจะรู้สึกว่าตัวเองว่างงานอย่างนี้นะคะ ของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกว่าเหงาเลยครับ
อาจารย์ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
เพราะว่าหลังจากตอนที่เกษียณใหม่ๆอ่ะ มันจะมีโครงการหนึ่งที่โครงการที่เรียกว่า เอาครูที่เกษียณอายุราชการแล้วกลับไปสอนก็คือ
อ๋อ
โครงการอะไรนะจำไม่ได้เหรอ
ค่ะค่ะ
โครงการอะไร
จำชื่อโครงการนี้ไม่ได้ค่ะแต่ว่าครูที่เกษียณอายุราชการแล้วไปทำงานไปสอน
อ่าใช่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  ใช่ใช่ครับ
ค่ะคือผู้ทรงคุณวุฒิอะไรประมาณเนี้ยครูผู้ทรงคุณวุฒินั่นนะคะ
เพื่อ ครูผู้ทรงคุณวุฒิครับใช่ฮะ ก็ได้กลับไปสอนที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย
อ๋ออีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ
โรงเรียนหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ในจังหวัดอยู่ประมาณปีหนึ่งฮะ
อ๋อไปทำที่ระหว่างปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ทีนี้พอหมดสัญญาปีหนึ่งก็เพิ่งได้ว่างเทอม3-4 เดือน ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ค่ะค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็มีความรู้ตอนแรกก็ไม่เหงา
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เหงาเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่เหงาคือกิจกรรมคือการพบเพื่อนใช่ไหมคะอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำเป็นประจำ
ไม่เหงาฮะ คือใช่ กิจกรรมหนึ่งก็คือพบเพื่อน
ค่ะ
พบเพื่อนพบปะสังสรรค์กันถ้ามีงานเราก็ไปช่วยงานกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีกิจกรรม ท่องเที่ยวหรือว่า กิจกรรมแต่งงานลูกกิจการบุญงานบวชเราก็
ค่ะ
ขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
เราไม่เคยลืมกัน
เราไม่เคยลืมกัน
ในกลุ่มของเราก็ จะไปช่วยงานกันทุกครั้ง
ค่ะ โอ้โห ตอนนี้
ใช่ครับ
คือกลุ่มผู้สูงวัยกลุ่มผู้เกษียณอายุราชการแล้วยังรวมกลุ่ม่เพื่อนอยู่อย่าง
ส่งไว้อย่างนี้ ใช ผมมีความรู้สึกว่า ยิ่งเกษียณราชการอ่ะเกษียณอายุราชการมีความรู้สึกว่าเรารักกันยิ่งขึ้นเพราะเราได้เจอกันบ่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พบปะสังสรรค์กันบ่อย
ค่ะ
ครับ
โอ้ดีดีดีมากเลยค่ะดีมาก
ใช่ใช่
แล้วกิจวัตรประจำวันหรืออะไรที่อยู่บ้านที่ไม่ได้ไปไหน
อ๋ออีกสิ่งหนึ่งที่ขอแนะนำก็คือหลังจากที่ตัวเองเกษียณมาสิ่งหนึ่งที่ทำก็คือออกกำลังกาย
ค่ะ
การเดินการวิ่งทุกเช้านะครับ
จำเป็นใช่ไหมคะจำเป็นใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นสิ่งจำเป็นมากๆต้องดูแลสุขภาพ
สำคัญที่สุดครับ จำเป็นต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเรื่องอาหารการกินด้วยครับมีความรู้สึกว่าตัวเอง ตอนที่ราชการอยู่น่ะไม่เคยมีเวลา มี การพบปะเพื่อนก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนน่ะมีตั้งแต่ประถมมัธยมมหาลัย และทำงานเพราะฉะนั้นการได้พบปะกันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับแล้วทำให้เรา
ค่ะ ค่ะ
พบปะแลกเปลี่ยนสนุกสนานคุยกันพูดถึงอดีต แล้วก็ทำให้เรามีความสุข
ค่ะ
ยิ่งขึ้น
ยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอย่างวันนี้นะคะ
อย่างวันนี้ ก็เพื่อนสมัยประถมมัธยม
เนี่ย อันนี้เพื่อนสมัยประถมมัธยมนะคะวันนี้นัดรวมกันมาคุยใช่ไหมคะมาคุยกัน
ใช่ครับ มาคุย relax มาดื่ม
มาดื่มมากินมา relax นะคะ เฉพาะวันนี้สิริอายุรวมน่าจะเท่าไหร่คะที่มาวันนี้
ประมาณ อย่างน้อยประมาณเป็นพันละมั้งวันนี้
สิริอายุรวมเป็นพันนะคะ